กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับนะ มื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมายามลอบครับผม หลังจากที่เราไม่ได้มายามลอบประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับจังได สิหมานบ่หมานก็ให้มาลุ้นกันเนาะครับเนาะ จังไดก็ไปลุ้นกันเลยครับผม บรรยากาศก็ตอนเช้าๆนะครับเนาะ ประมาณหกโมงเช้านะครับ มาเบิ่งลอบหลังแรกพี่น้อง จังไดก็มาลุ้นกันครับ ว่ามันจะมีหอยเข่าบ่นะครับ มันบ่เข้านะครับนะ ไปดูหลังต่อไปครับผม อ่ะจังไหนก็มาเบื้องหลังนี่พี่น้อง หญ้าขึ้นเต็มเลยพี่น้องครับ ไม่ได้มาเบื้องโดนครับ จังไหนก็มาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่หมานนะครับ ยังบ่เข้านะครับพี่น้อง ยังไงก็ไปหลังต่อไปนะครับนะ ไปรุ่นนำกันหลังต่อไปครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนะ นี่ครับ หมายแม่น้ำกวางเขาเลยแหละ อ่ะพาพี่น้องไปเบื้องหลังต่อไปครับ ยังไงก็มารุ่นหลังต่อไปนะครับนะ กับบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับนะ หกเบิดพี่น้องไม่ได้มาอาทิตย์นึงนะครับ เหยียบปลากันพี่น้องเหยียบปลากัน มาลุ้นกันครับ สิมานบ่มานกันเลย หลังนี้ก็บ่เข้านะครับพี่น้อง ปลาขาวตายพี่น้องครับ ซากปลาขาวจนตายนะครับ สงสัยมันเป็นปลาขาวอีไทยไงนะครับ โดนไหลนะครับไม่ได้มายาม ไปดูหลังต่อไปนะครับเนาะ หลังนี้ก็บ่ได้นะครับบ่หมานนะครับ ขออนุญาตแปลงรอบกันครับ มารุ่นหลังต่อไปอีกครับผม มารุ่นกันครับว่าสิมีแต้มบ่นะครับ ได้ไว้นี่แล้วพี่น้อง หลังนี้ก็เป็นเงียบๆนะครับ บ่เข้าอีดีพี่น้อง น้ำมันลดครับผม น้ำมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นี่นะครับ ยังบ่ทันได้หมานนะครับพี่น้องมันเนี่ยครับ จังไดกะ ค่อยไปรุ่นกันอีกหลังที่เหลือนะครับเนาะ ไปเลยครับผม เอามารุ่นหลังนี้นำกันพี่น้อง ผักบุ้งขึ้นเต็มเลยพี่น้องครับ ผักบุ้งขึ้นทับละ น้ำก็เป็นขึ้นๆลงๆเนาะครับเนาะ หลังนี้ก็บ่เข้าพี่น้องครับ น้ำลดครับผมพี่น้อง น้ำลดครับผม จังไดก็ไปเบื้องหลังต่อไปพู้นล่ะครับผม มารุ่นหลังต่อไปครับผม เอาจังไดที่มานบ่มานกะ ความหวังที่สองหลังนี่นะครับ ความหวังก็อยู่ที่สองหลังนี่แหละครับ เงียบเลยพี่น้อง หลังนี้เงียบนะครับ ใช้ไว้ใกล้ๆกันนี่แหละครับพี่น้อง ไปเบื้องหลังนี้ครับ มันมีหอยกระเทาะเลยพี่น้อง เงียบกริบแล้วครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันไหมอาทิตย์หน้านะครับเนาะ มื้อนี้บ่หมานนะพี่น้อง จากรถบ่รถนะครับเบื้องรอบสุดหลังสุดท้ายนะพี่น้อง น้ำมันลดแห้งครับผม น้ำจน ตะกี้น้ำท่วมนะครับท่วมรอบนะครับ มามาบัดนี้ นี่นะครับ บ่ถึกนะครับ สรุปแล้วบ่หมานนะพี่น้อง กับบรรยากาศแม่น้ำกวงตอนเช้าๆนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่หมานนะพี่น้อง ขออนุญาตแปลงรอบแป๊บนึงนะครับเนาะ ยามปลาบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ครับ ก็เลยต้อง ผลสุดท้ายก็เลยต้องนี่แหละครับ สะออนยอดผักบุ้งนะครับ มามา หาแนว กลับบ้านก่อนพี่น้องเดี๋ยว แม่บ้านแม่บ้านสิว่าให้ครับผม บ่หมานนะครับเนาะ คือว่าแหละพี่น้องครับมีมือหมานบ่หมานครับ ผักบุ้งครับงามแฮง พี่น้อง สะออนผักบุ้งครับผม นี่ครับเก็บมาไว้นี่ละ งามแห้งพี่น้องผักบุ้งครับ เดี๋ยวมันก็จะมีเมื่อหมานนะครับเนาะ คือว่าน้ำมันลดพี่น้อง เมื่อนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มายามโดนแล้วนะครับเนาะ ไม่ได้สังเกตน้ำนะครับ ต้องแปลงรอบใส่อีกทีนึงนะครับ พี่น้อง ผักบุ้งอ่อนๆงามๆนะครับใหญ่ๆนะครับ ผัดแซ่บขนาดนี้ เก็บแป๊บเดียวครับผมได้เป็นกำแล้วครับ เบิ่งครับ เก็บแป๊บเดียวเลย ถ้าอ่อนครับผมมีแต่ยอดยอดอ่อนๆนะครับเนี่ยยอดใหญ่ๆนะครับ นี่แหละพี่น้องแนวไปผัดนะครับ ทางไหนขออนุญาต เก็บผักบุ้งจากข่าวกันนะครับเนาะ ยามรอบเมื่อนี้ก็ประมาณนะครับจังไรผมก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สายล่าดับแนวนะ อีสานอินดี้นะครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ยามรอบจนเมื่อยพี่น้อง เศร้าหับๆเลยเมื่อนี้ ตอนเช้าๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พูดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ผมกับบ่มีอหย่างไรนะครับ ผมจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม